Gotham residents to stay off the roads and in their homes tonight in light of the severe winter storm. that's man no in the island Bruce. You've been back for almost two years now. You can't expect me to believe that Gotham's most eligible bachelor is spending another Christmas alone. You just ran out of time. Knowing that tonight we put to rest one of Gotham's most heinous and relentless killers, Julian Gregory Day. Commissioner Loeb, any comment on the rumor that it wasn't actually the cops who captured Mr. Day? There is no such thing as a Batman. Captain Gordon! Captain Gordon! Commissioner Loeb! No further questions! No further questions! All units! All units! Code 10 at Blackgate Prison. Communication is down. Possible 211. Delta 6-4 on route. Dispatch 5-9. Confirm Code 10. This is a breakout. Suspect identified as Black Mask. Repeat. Code 10 suspect is Black Mask. Commissioner Loeb is being held captive. Repeat, Commissioner Loeb is 701. โอเคสวัสด okay. anyway, ีค well. so you know, so ุณผ okay. okay. <Sa> ู้ชมทุกท่านด้วยตอนนี้เราอยู่กับเกมแบทแมนอัครออริจินนั่นเองอ่าก็คือจะบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงเกมใหญ่ๆไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับใครที่ติดตามเกมอื่นอยู่เนี่ยอาจจะมีบางโปรเจกต์ที่ยกเลิกไปบ้างก็วันนี้กลับมาพร้อมกับแบ t แมนในภาคนี้โอเคนะส่วนเกมนี้ขอบอกเลยว่าผมได้มาฟรีๆเลยสำหรับมีน้องคนหนึ่งฮะซื้อให้ขอขอไม่เอ่ยชื่อเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเออในฉากเมื่อกี้นั่นเหมือนมันจะบอกว่ามีตัวการเนี่ยที่ชื่อว่าแบ็การ์กอยู่เบื้องหลังนะแล้วเราก็ต้องตามหาไอ้คนคนนั้นให้เจอมีคนกำลังบุ่นถึงแบ็กแม็กอยู่ฮะบอกให้ระวังปากด้วยครกดสเปซ อืมอ้าวแล้วแล้วแล้วเราควรอ๋อแล้วไม่มีเทนนิงบอกอุ๊ย่าบายอืมอืมเต็มเต็มหน้านะไร้ายฮะคลังแกะยืนอยู่ข้างหลามเห็นเงาไหมเงาอ่ะเงาอืมเห็นแล้วใช่ไหมคาน์เตอร์บู๊ อย่าพึ่งพึ่งเล่นครั้งแรกอู้ใส่หน้ากากอ้หอย่ายืนอยู่กลางอื Get back Get back เหรอกลมลงไปอย่าทำไรฉันไม่ทำหรอกไม่นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงไง งานให้ใครเนี่ยใครมาร้องเร่ง Black Mask he's h e a d e นเหมือนกำลังแบบทำงานให้ใครอยู่นะค you know ุย <c> กับวายเดนเออ ขั้นแรกเลยคือว่ามีให้กดแท็บเพื่อดูแบบเฉัเจะไปโปรไฟล์คอมมิชเนอร์โอ้ล็อบเหรอเหมือนจะเป็น GPCD นะเป็นหน่วยราชการเดี๋ยวเราจะไปดูกันโอ้โหตอนนี้เราอยู่เดือนจำเอเป็นที่ต้องขังของไอกโทษเป็นอาชีพนั่นเอง These are men. masks, black ดีเป็นโคงของแบ็คแม็กซ์ฉันต้องทำให้พวกเขาบอกให้ได้ว่าฉันจะตามหาแบ็คแม็กซได้ที่ไหนสเปกบาร์มาแล้วเฮ้ยน้ำมันอะไรอ่ะน้ำมันแบตขังข่าวขังข่าวไม่ใช่ยอย่าบึ้งอู้ใส่รุร่วามาเป็นเคาน์เตรอร์กดอะไรอยู่เขาอืมอู้เอ็ดอย่าเพิ่งซ้ายขวาก็มีอู้ต่อยใครอู้มาหมดข้างล่างคืออะไรตันเหรอ ยาพึ่งหลังอน่ยเออเกมอูอูโอไม่ก yeah, yeah. อดอ,อ,อ,อึดจังอึดกันจังเลยข้างหลังจะอะไรลักหนารู้จักไหมวะพิวแบทแมนเออ,อขาที่ยัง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 นีง่ตัดหน้าเขาให้รู้สึกว่าเหนื่อยเอออ๋ออื้อหือ ้องจับแม็กแม็กอยู่ไหนจะจะไปรู้อะไรล่ะใช่ทำให้แกพูดได้ยังไงก่อนที่จะมีายแพ้เกิดขึ้นจะไม่เป็นไรมากนะโอเคโอเคไปกับล็อบไหมนมารักเดี๋ยวเวลาพักผ่อนนะโอ้โหพักผ่อนรับปุ๋ยเลยออบเจกต์ขึ้นมาใหม่อะก็คือต้องไปที่ execution chamber อะ อยู่นอยไอ้นี้อย่างเจอนี่เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเออโอ้โหรอนท้ายเป็นเครื่องจากของแล้วใครมันบังคับมันเนี่ยเหมือนมีคนบังคับอยู่นะเดีย๋ยวเราต้องไปดูหตกใจวิ่งได้ไหมอ๋อเพ้อบูวจับไม่ไม่จับอย่างนี้ก็ต้องเคลียร์กันก่อนได้ ไม่ยาพึ่งตบผูกสับบ้านเข้าให้เหมือนจะตัวเรามันตะลุได้ผ้าคลุมยิ่งผิวอยู่อู้หูอ้าวยังยังทางนี้เหมือนจะมือหลังก็มีข้างหน้าถีบเข้าให้เหมือนตัวพวกนี้จะบอกบางเข้าไปหน่อยนะไปมาตัวนี้กำลังขวางทางอยู่น,นะฉันอาจจะแบบ ขึ้นไปทางนั้นก็ได้กด F เหรอโอ้ g r a b b l ลใช้ครื่มงคือของแบทแมนนั่นเองอ้ก็ว่าตัวหายไปไหนโรงอื้ม <c oughs> อีนั่นมันใครอย่าฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว What h a p p e n อ้าวอะไรใส่ใอู้หโอ้โหดีสาต์เมนเหรออะไรวะนั่นอ้าวจะเอ๋ว่าไงนายเอ้าจะเอาอะไรเหรออย่าพึ่งยังไม่ทักใครเลยชื่ออะไรอู้ <S <S เขาลังใส่บ body ammo เหรอใส่ชุดเก,กาะน็อกกิง้งคิ m อืมยังอ่านไม่ทันเสร็จ ยูสบีดดาวทุเทคเอาโอ้โหต้องใช้บีดดาวเหรอกดอ๋ออย่างงี้นี่เองอย่า <blunt> พ <animation> ึ่งบีดดาวบีดนี่อืมอ้าวต่อยไม่เข้าอย่าพึ่งตั้งหลักก่อนเออโอเคโอเคโอเคฟึบนี่นี่สองสามสี่ห้าหกเจ็บโอ้โหแปะคอมโบอะคอมโบเทคดาวมองไม่เห็นเลยโดนเฮิร์ตมีพลีส ไม่ทำอะไรหรอกเอฟกลับขึ้นไปจุดจุดนี้เมื่อกี้เหมือนมีตัวอ e ีอะไร Detective Vision เหรอเหมือนเป็นมุมมองโอ <c oughs> แตต้แบตเตอร์แรงแบตเตอร์แรงนี่เป็นแบบคล้ายๆแบตเตอรี่ทุยแบตเตอรี่ไม่ใช่ Select แ,แบตเตอร์แรงปึ๊บโอ้เครื่องมือนี้ เธอจําได้เหมือนจะใช้กับปลาพวกอุปกรณ์อะไรสื่ออะไรพวกนีดด้นะแล้วก็ฟางไปฮึ่มคอนโทรลไวาแลนนิง่งนั่นเยอะด้วยสาบเอ้ยไม่ใช่นี่มาแอคเลยหนึ่งสองพุ่งมาแล้วยื้ออออืยู่กันกี่คนก็เอาเอาไอ้นี่ขึ้นไปทําอะไรอยู่ข้างบนลงมาช่วยกันหน่อยสายซ้ายมือ หลงังเออให้มันได้อย่างนี้ลังคุณราคาสน,นี่ใส่หน้ากากเออแบ็คแบแ็คแบ็คอะไรวะแบ็คมาร์อืดตายง่ายจังวะเมื่อกี้ม่นตายอย่างยากใช้ตอร์โปรไฟล์มันจะมีใครขึ้นมาใหม่นะเอืมรู้สึกว่าจุดๆนี้จะแบบบ่งบอกแผนที่ขึ้นว่าตอนนี้เราอยู่ในที่คุมขังนะแัปพิเศษเนอร์โอเคละ จุดจุดนี้เหมือนกับเออเราต้องไปทางไหนวะฉันแม่งยังดูไม่เป็นเลยไปเราเราควรเออควรจะไปที่ใดเราเราโอ้อา้าวเลยเยี่ยมมีลิฟต์ด้วยทำไมไม่หอขึ้นไปวะ Explosive Gel อ๋อสเปร์เยี่ยมแล้วเมื่อกี้เหมือนจะมีแบบดีโทเนตเพื่อจะบึ้มโอ้โหเยี่ยมยอดไปเลยครับลงมาแล้วเอ็กดันมันเดี๋ยวนะอื้ม โอ้โหกำลังทารุณไอ้นี่หรือเปล่าแบ็กแม็กอุ้ยอุ้ยนี่มันล้มเลยนะเหมือนกับแบล็กแม็กกางพูดอยู่อ๋อใช่เป็นคือ c o n v e r s a t i o นอยู่นะคือเหมือนจะพูดถึงว่าคืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป คืนนี้เป็นคืนของพวกเราโ oh อไมค์ชอนรอก่อย่าพึ่งอ,อื้อนัดฝ่าท่อดูดูว่ใครขึ้นบ้าน <c oughs> เข้าไปมุม <c oughs> มองแบบนี้ <c oughs> ลงไปนี่ถ้าลงไปนี่คือลงไปแล้วเอา้าทำไมเหลือแค่นี้บอกหน่อยได้ไหม บอกใคร่อยแบ็กมาจอยูไหนอือสอกไปขา่าวครับรู้จักไหมอ่ะ,อะเคยกินเหล้าต้ยมยำกุ้งเกี่ยวอะไรวะอุ้ยอุ้ยกลังจะทุ่มยาพึ่งทุ่มนี่สี่ทุ่มแล้วอืออู้พลังลดครั้งแรกยาพึ่งโดนเป็นคอมโบอือือเอาพอสอกจิ้มตูดต่อยหัวหน้าสะบัดมา แกผ่านใช่ไปไม่ได้หรอกหรอเดี๋ยวรู้กันแต่จะสมัยแบบเทคดาว่ะยังปลอดภัยโอ้โหแบทคลออิมล็งเป้าหมายเราต้องพร้อมกันชอ็อตนี่ต้องออกแรงด้วยละโอ้โหแล้วใครเขามาแปะอะไรไว้ชัวโอ ตายทางนี้ใช่ไหมเราต้องหาทางไปที่มันมีคน,คนยืนอยู่เมื่อกี้ไอรู้สึกว่าเราจะคููพวกเขาได้เหรอเดี๋ยวรู้กันนายเดี๋ยวรู้กันแน่แล้วเราจะมารู้กันว่าจุดๆนี่แบบสโลโมชัน่นเงอบเเลยไหนไหนผ่านไม่ได้เซลบอก อออตัดอดออัตโนมัติเอ้ยไม่ใช่กดหนึ่งแถบโอ้กดหนึ่งรัวๆฮะคือจะเคลื่องแบ่แทงแล้วเราควรจะไปที่ชึบอ้าวไปโดนมั้ยซ o ้ออ๋อหูเดียม หน,นึ่งจุดนีฮาร์ฟแล้วเราก็ต้องใช้ปัตจแรงใช่ไหมเนี่ยยิงแล้วก็ยิงโอ้ my god แล้วที่นี่มันที่อะไรบรรยากาศในเกมนี้ได้ฟิลมากขึ้นไปแล้วมู้ช่องแอร์แบทแมนนี่มีอาชีพเสริมใหม่ฮึส่วนในของฉันอะไรโอ้ my god

ใจสิ่งนี้มันเปลี่ยนไปแล้วกางพูดถึงอะไรเสร็จแล้วไปทำยังไงโอ้ยไม่เฮ้ยรอบยังไม่มาทันยังไม่ทันช่วยเลยจัดการเลยอู้หูเพราะว่าทำพวกเดียวกันเองทำไมอือเฮ้ อย่าบอกว่ายัางไม่ทันทักทายเลยโลโอ้แล้วควรจะไปที่ไหนเนี่ยกด W Space สองครั้งอื้อโอ้โหฉันมาช้าฉันมาช้าไป c o ม m i เซอร์ตายแล้วไอ้แบ็กแมสต้องชดใช้ไอ้นั่นไอ้นี่ไหมโอ้โหพิเศษนะเนี่ย โอ้ย่าพึ่งโอ้คอนโซนคงคงโซนคงโซนมั่วแล้วตอนนี้อย่าพึ่งค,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 มนนงคุมก่อนจาัดก,การคอมโบเอ้าไม่ติดข้างหลังไอ้ปึ๊บโอ้ม,มีมีกิ้งหลบนี่หว่ะหล่อแค่มันยิงยืนอยู่ได้ตั้งนานตึ๊บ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 อย่าพึ่งตึ๊บโอ้โหเป็นเป็นแ,แมนเต้นอะไรครับเฮ้ยนี่ข้างหลังนายดูเหมืนอนจะมึนใช่ไหม ดูมันจะมืใช่ไหมขึ้นมาก่อนขอตัดเป็นสเต็ปหน่อยดิเยี่ยมกลับให้สบายแนนอนไะงเอ้ตรงนี้ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่สับคันโยกแล้วซึ่งเราใช้ไม่ได้ประตูเอ๊ะโอ้โหอาร์มออาร์มอนี่คล้าย,าย,ายตอมอทุยปฏิทินโอ้ทางดีนี่เองรีบร้ย มี่นววาซ้ายขวาทางไหนเราจะเจอทางนี้้วกันทางที่ที่ที่ก็ก็อะไรขึ้นอย่าเพึ่งเราไม่เคยกลัวอะไรเว้ยอื้มชิ้นไอ้ถือเมมรี่การ์ดดีดีไงก็ตอนท้นมันพังนี่นะ เหมือนกลางคู่กับครอสแมนเรอใช่ใช้สิ่งเหมือนกำลังแบบบวยวายเรื่องเหมือบริการซึ่งเราก็หยิบขึ้นมาเรียบร้อยแล้วได้พลาดแล้วแบทแมนเหมือนเหมือนกับว่าเป็นบริการเนี่ยเหมือนกับอะไรนะต้องเอาไปซ่อมนะฮะซึ่งสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบทแมนได้กล่าวไว้แล้วเราควรจะขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมเสียงแบทแมนนั่นน่าจะลงมาจากข้างบน ขึ้นไปฮึโอเคอเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ชัวโ <c oughs> oh อ้ยโอดเฮ้ยอย่าบอกจะหนีฮนี่ไม่เอาแมงมโมรีกร์ดไปเลยเหรอ oh <my> God. โอ้ยโอ้ยอย่าบอกมาส่งกำลังเสริมอะขึ้นไปเอาไอ้นี่ขึ้นไปด้วยได้ไหม โอ้ยอย่าสู้เลยมีการบอกไปก่อนด้วยนะ <c oughs> โอเมยเกอร์ <c oughs> ฉันได้กินน,กานายแ้ก็เห็นนายเหมือนกันโอ้มยเกอโอ้โหฉากนี้นี่ปากแกนี่ไม่เหม็มนชิบหายเลยโอ้โหจุดจุดนี้นี่คือแบบว่าไม่ให้ เอาต่อยไม่ต่อยแบทแมนอาอย่าพึ่งอย่าช้ำหนูหนูไม่รู้โอ้ไม่กอืเออเออเออไป็นเมนูหีมาด้วยกันไหมโอ้ไม่กอนเออดีไงนี่มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมยอรกแมนยี่มเฮ้ยเฮ้ยรู้สองทีแล้ววิ รู้สึกว่าจุดจนี้นจะมีกำลังเสริมมันมาโอ้โหอินนี่ไม่ใช่แก,ก๊สอินนี่ใช่ดีเซลไม่อย่าพึ่งตุง้มโอ้โเยอะเกินเพื่อนเลยอินไว้เหรออินเวสอ,อินไว,อนว,อนไวโอ้ my god หลบผิด โดนคู่เลยโดนคู่เลยใช่ไหมคล็อก,อ,อกแมนเอ้ยคิวเลอร์ค,ค็อกอาอย่าปากมึนแมนอู้หูไม่เอาไปแป้งมันอู้หอมทีหนึ่งทีบเข้าให้โอ้โกิ้งหลบไม่ทันนะสภาวะนี้จุดจุดนี้ก็มีกำลังเสริมมาอีกแล้วแล้ว N แล้วอย่างที่เคยมันก็ทุ oh uhm, uh, so ่มทางแก๊เฮ้ยได้จังหวะแล้วุ้ยจุดจนี้แหละจุดจนี้กว้างมาแนคิสบัตไม่ใช่คิสโอ้โอ้ยโอยอยอ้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 ออะอยโยอะยกยโยอยยอย ปึ๊บเข้าให้ปึ๊บเข้าโอ้ไอ้นี่ยุ่งยุ่งเหรอยุ่งเหรอฮะยาอยโอ้หน้าสะบัดกับ,บแบทแมนจุดจุดนี้วิ่งมาตัวหนึ่งแลสรุปไปหนึ่งโอ้โหวูแบบบูบูบููบไม่เดินแบทแมนไม่รู้จักคำว่าวูนี่น้ำลายกระจายเลยมึงอุ้ยนี่อ่ะอา้าวเฮ้ยทำไมไม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยใกล้ตายแล้วเว้ยใกล้ตายแล้วเว้ยเฮ้ย,อยมองกอเกาะเผยเกาะมันสวยนี่โดนเข้าให้โดนเข้าให้เป็นไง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 อ้าวโดนทุ่มยาไม่เอาเออไม่บอกว่าไม่ไม่ยา่าอือจิมตาปีบอีกขีดเดียวเว้ยโอ้เออ

เป็นงัง้นฟันแกจะลุตฉันต้องทำตอมไอ้ assassin assassin อ,อะไราาหาเรื่องกั้าขายสักคนที่มันต้องมีชื่อเสียงและร่ำรวยมากแต่ฉันกรู้ว่มันไม่น่าเกลียดแน่อ้าวทุกคนอยู่เฉย อยู่นิ่งเลยนะชิบหายนะสำหรับแกฟังคนใจแล้วนะแต่ไม่ใช่คืนนี้เกิดอะไรขึ้นมีแบทโมบายฉบับติดไอพุ่นทุยเดียมาบายบายฮะซึ่งผมจะไม่ได้ว่าอีตาใส่แว่นนี่ชื่ออะไรไอสิ่งนั้น นี่แหละที่เรียกว่าแบทแมนฮะโอเคจากจุดเมื่อกี้เราได้ขึ้นยานอะไรมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็อยู่ยกับใครวะอยาจะบอกกล่าวไว้ว่าภาคนี้เนี่ยเพิ่งได้กลับมาเล่นเป็นครั้งแรกถ้ามีอะไรผิดภาคหรือหรือ หรือส่วนไหน,นที่ผมข้ำข้ามไปหรือว่าอาจจะพลาคอะไรไม่ค่อยเข้าใจบ้างก็ต้องขอพายทุกคนด้วยะสำหรับวันนี้ขอจบพาร์ทหนึ่งนะเพียงเท่านี้้วขอบคุณครับ